เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว
ร็อกกี้ร็อกกี้
มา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 โอ้ โอ้โอ้ มามัน
สะใจ
โอ้ย เออ
ประตูไม่ได้เปิดแล้วต้องลงตรงไหน
เมื่อเมื่อเช้ามายังไม่เห็นนะ เมื่อเมื่อเช้ามายังไม่เห็นนะยังไม่เห็นมันหลุดนะ
บอกให้ยัง
เอาเอา เมื่อเช้ามายังไม่เห็นนะ
เมื่อกี้มันแง้มตรงไหนอ่ะ
โอ้แสดงว่ามันมันฉลาดแล้วเด็ก
อืม
เออ นั่น นั่นดึงเชือกไปอีกฉลาดอีกดู ดูดึงเชือกไปอีกนั่นมันติดขาแล้วน่ะ
อ่า อ่าจ้ะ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  จูงตัวเองเข้าคอก
จูงตัวเองจูงตัวเองเข้าคอก
ดีแล้วเราเจอเนาะ
มันน่ารัก
เออ
เออ
ดีเนาะตอนมันคาบเชือก
ก็ค่อยยังว่าอยู่อ่ะมันเหมือนบักล็อกกี้มันเหมือนบักล็อกกี้
เออ
นั่นไปแล้วไปแล้ว
เออ ไปจูงตัวเองไปนอนตรงนั้นเออไปนอนที่ตรงนั้นดีกว่า
ไปเลย เออ <laughs> มันจูงตัวเองเข้าไป
อ่าน่ะเห็นไหม
มันน่ารักตอนมันคาบเชือก
อ่ะ เออ
นี่ไง
ตัวเอง
มันข้ามเชือกไปนอนตรงนั้นแล้วเห็นไหม
เออไปนอนตัวเองมัน
เอ้ย ตลกเลย
ไป
รู้ก็รู้วิ่งไปหา
ค่อยยังไม่ได้เอาอะไรลงมาเลยนี่ เปลี่ยนสีไปเป็น อีกแบบหนึ่งนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นหลังบ้านป้าไทยบ้านกับเสือพาไปนะคะ แต่ตัวนี้ก็จะเป็นหลังบ้านย่านะคะ หลังบ้านย่า คือตรงนี้นะคะที่ย่าทำสวน แตงเนาะสวนแตงแล้วก็ สวนผักนะคะ เราก็จะใส่ปุ๋ยคอกเยอะใช่ไหมคะ แล้วก็มันก็เลย ก็จะงามกว่า ตรงอื่น ตรงนี้จะจะสวยกว่า สวัสดีค่ะ